ครับสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสาธิต การต่อสายเพิ่มความยาวนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้สั่งเครื่องพ่นยาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อนากาชิหรือว่าจะเป็นพายุนะครับขนาดต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มความยาวของสายได้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องสะพายให้หนักนะครับเราอาจจะวางถังไว้แล้วก็ต่อสายเดินพ่นได้นะครับในระยะ อย่างตอนนี้ที่เดี๋ยวร้านจะมาทดสอบกันก็คือสายขนาด ยี่สิบ เมตรนะครับโดยอุปกรณ์ที่ต้องอจัดหาเพิ่มเติมนะครับก็จะมีอยู่แค่ก็คือตัวสายนะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับตัวแปลงอีกสองชิ้นซึ่งอุปกรณ์ชุดนี้นะครับทางร้านเรามีเดี๋ยวเราจะโพสต์ขึ้นบน Lazada นะครับลูกค้าสามารถสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็ชำระเงินปลายทางได้นะครับ เดี๋ยวให้น้องลองสาธิตนะครับตอนนี้ก็คือตัวปั๊มปกตินะครับเครื่องพ่นยาก็คือก็จะมีเป็นอันนี้คือชุดมาตรฐานนะครับเวลาลูกค้าสั่งซื้อไปแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองมาสาธิตวิธีการประกอบนะครับว่าต้องประกอบแบบแบบไหนนะครับ ครับอันแรกก็คือเราต้องอ่า ปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องแล้วก็ระบายน้ำที่อยู่ในถังออกให้หมดก่อนนะครับ ก็คือเป่าเลยนะครับตรงนี้ระบายน้ำเพื่อให้ลดแรงดันที่อยู่ค้างในสายนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ อถอด นะครับตัวเกลียวที่อยู่ตรงด้ามจับนะครับฝั่งนี้เราจะไม่ตัด ท่อออกหรือตัดสายยางออกนะครับหมายความว่าเราสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งยาวทั้งสั้นนะครับเราจะกลับมาใช้ได้นะครับนี่ครับลำดับแรกเราก็จะคือจะใส่ชิ้นนี้เข้าไปก่อนนะครับแต่สังเกตให้ดีนะครับว่าตัวสายยางเนี่ยเขาจะมีคอนะครับมันจะยาวไม่สามารถขันได้เราต้องตัดนะครับตัดตรงชิ้นนี้นะครับออกนะครับ ออกแต่ว่าก็คือยังให้ห่างนั้นประมาณสักสองมิลนะครับ ครับผมเดี๋ยวน้องตัดแล้วครับ ครับผม โอเคตัดพอตัดแล้วเราก็จะขันตัวเกลียวชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้เข้าไปก่อนนะครับ นะครับอัดให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ เพื่อกันน้ำซึมครับ ครับผมพออัดแน่นแล้วนะครับเราก็จะใช้สายที่เราเตรียมไว้นะครับที่ทางร้านจัดส่งให้นะครับชุดนี้ นะครับ นี่ครับก็จะเป็นเกลียวแล้วก็ขันต่อ ครับผม หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวมือบีบตัวเดิมนะครับมือบีบที่มีอยู่ของเดิมกับตัวเครื่องพ่นนะครับเราก็จะมีตัวแปลงนะครับเราขัน ชิ้นนี้เข้าได้เลยนะครับ ครับผมก็จะเป็นตัวตัวแปลงตัวที่สองนะครับขันเข้ากับตัวด้ามมือบีบนะครับ ครับผมพอขันเสร็จเราก็จะมี หัวอีกฟากหนึ่งของสายที่เราเอามาต่อเพิ่มนะครับอย่างตอนนี้ที่เราเตรียมมาจะเป็นระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ สีสันสดใสนะครับตัวนี้ ทนแรงดันได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อเสร็จเรามาลองเทสเครื่องนะครับดูว่าความแรงที่ปลายหัวพ่นยังแรงปกติดีไหมนะครับ ครับโอเคตรวจสอบเช็คความแน่นหนาอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับอ่าเปิดเครื่องนะครับตอนนี้มาเรามาเทสน้ำที่ปลายหัวฉีด ครับตอนนี้ก็คืออากาศเนื่องจากยังอยู่ในท่อนะครับต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เราเราต้องบีบไล่อากาศให้อากาศออกมาก่อนนะครับครั้งแรก โอเคเมื่อน้ำดันได้เต็มสายนะครับระยะ ยี่สิบ เมตรนี่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะครับแสงสะท้อนอ่าโอเคนี่ครับนี่คือหัวพ่นหมอกครับอันนี้ก็คือปกตินะครับแรงดันก็อาจจะลดลงบ้างบางส่วนนะครับซึ่งเราสามารถปรับเป็นฉีดไกลฉีดใกล้ได้นะครับปรับฝอยนะครับอย่างตัวนี้ก็คือปรับฉีดไกลนะครับ นี่ครับดูรอยน้ำ นี่นะครับถ้าพอดีไม่ได้เตรียมสายวัดแต่ระยะถ้าโดยนับก้าวนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดครับผมอยู่ที่ประมาณแปดเก้านะครับ อันนี้ก็คือ ตัว ต่อสายนะครับเพิ่มมาอีกระยะยี่สิบเมตรนะครับ ก็แรงดันถือว่ายังใช้ได้นะครับสามารถฉีดไกลได้ถึงแปดเก้านะครับก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับตรงนี้ ครับผม ครับตัวนี้สามารถสั่งแล้วเก็บเงินปลายทางได้นะครับผ่าน Lazada ครับผมขอบคุณมากครับผม